อ่ะโอเคครับ สวัสดีครับ ชาว Roblox ทุกๆคน ตอนนี้เราอยู่กันใน map Anime Guardians นะครับผม คลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นคลิปรีวิวตัวละครที่มาในอัปเดต สิบเก้า part สองนะครับผม นี่เลย สิบเก้า part สองนะครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงตัวที่ ห้า แล้วเนาะ นี่ตัวที่ ห้า ละ ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรเนี่ยพรีเมียมอะไรสักอย่างเนี่ยเนาะ เป็นตัวกรอบทองเนาะ อ่ะหาได้จากไหนเนาะ หาได้จากการที่เราฟาร์มวัตถุดิบตรงนี้นะ นี่สามารถเลือกด่านได้เลยว่าอยากได้ตัวไหนเนาะ ก็ใช้ของค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์มันเยอะไม่น่ามีปัญหาเท่าไหร่นี่ ก็เก็บไอหัวเนี่ย หัวมันเนี่ยสี่อันเนี่ยก็ไม่ยากหรอก เล่นไปแป๊บก็น่าจะครบแล้วมั้ง ถ้าเกิดขยันลงเนาะ เพราะว่าด่านหนึ่งมันก็ไม่นานนะเนาะ ถ้าเกิดมีทีมสักระยะหนึ่งแล้ว แต่ถ้าเกิดคนเล่นใหม่ไม่มีตัวอะไรเลยก็อ่าอย่าอย่าไปว่ามันยากเนาะ เพราะว่ามันต้องทำทีมก่อนเนาะถึงจะเล่นได้เนาะ จริงๆทำทีมเดียวก็ลงได้ทุกอย่างแล้ว อ่ะถ้าเกิดฟาร์มครบแล้วเราก็เก็บของมาหาท่านบิลตรงนี้ได้เลยนะ นี่ท่านบิลตรงนี้เลื่อนลงมาข้างล่างหน่อย มันจะอยู่ล่างๆนะตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดนะ นี่นี่นี่ใช้ของเหมือนกันเนาะ ใช้อาหาร ร้อย ใช้ราเมง ร้อย ไอแฮมเบอร์เกอร์นี่ ร้อยเนาะ แล้วก็ดังสองร้อยห้าสิบ แล้วก็พวกของมันอะแค่อย่างละชิ้นเอง ใช้ของไม่เยอะเท่าไหร่เนี่ย ใช้ของแค่อย่างละชิ้นเท่านั้นเนาะ ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็กด craft ได้เลยปึ้ง แล้วก็จะได้ตัวออกมาเนาะ มาดูกันดีกว่าว่ามีเขาเรียกอะไรอะ cosmic อะไรสวยๆใส่ไหมเนาะ เดี๋ยวถอดตัวนี้ออกก่อนแล้วกัน อ่าก็ประมาณนี้ อ๋อ มีแค่ตัวเฉยๆเนาะ แล้วก็มีออร่าเหมือนควันๆออกมาจากในตัวเฉยๆ นึกว่าจะเปลี่ยนทั้งตัวซะอีก อ่า ประมาณนี้ ค่อนข้างที่จะไม่ได้หวือหวาเท่าไหร่เนาะ เพราะมันเป็นขาวๆเนาะ มันเลยดูแบบไม่ค่อยแบบเถื่อนๆเท่าไหร่เนาะ อ่า ประมาณนี้ เราก็ใส่เข้าทีมก่อนละกัน มันชื่ออะไรอะเซลแพทินัมเนาะ เซลแพทินัม อ่า ใส่เข้าทีมเลย อันนี้ก็จะได้แค่ buff ศูนย์จุดหนึ่ง นะ เพราะว่าถ้าเกิดจะสุ่มแบบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็น่าจะใช้เวลานานอะไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่าด้วย แบบว่าถ้าเกิดสุ่มไปครบทุกตัวเนาะ แต่ว่าเอ็กโซเดียออกง่ายอยู่ ศูนย์จุดหนึ่ง เนี่ยก็คือเออสุ่มง่ายอยู่ แต่เกิดอันนี้ก็อาจจะ damage พุ่งไปอีกเท่าหนึ่งแล้วก็บวกไปอีกเท่าหนึ่งก็ได้ แต่ว่ามันดีตรงอีกอย่างหนึ่งมันมีอะไรบวกเพิ่มด้วยไง แต่ก็เอามารีวิวก็ buff นี้ไปก่อนก็ได้ รีวิวครบแล้ว รู้แล้วว่าตัวไหนดีค่อยเอา reroll ที่เรามีอันน้อยนิดไปลงทุนให้กับตัวนั้นเนาะไปเข้าไปในด่านเลยแล้วกันนะครับ story เหมือนเดิม อันนี้ไม่ค่อยได้ลง story เท่าไหร่เนาะ เน้นแบบไปบู๊เลยเนาะ ก็เลยลงได้แค่ด่านแรกเท่านั้นแหละ อ่าไปรอสักครู่ อ่าโอเคเรามาแล้วก็กด super fast web เพื่อฟาร์มเงินเหมือนเดิมเลย ตัวเงินเป็นตัวที่ดีมากเลยนะครับผม อาจจะไม่ได้ทำคลิปแยกเนาะ ใครที่แบบหาตัวเงินดีๆ แนะนำตัวนี้เลยเนาะ ก็ไปหามาจับจ่ายใช้สอยกันได้เนาะ เพราะว่าตัวดีมาก buff damage ก็ได้ นี่ buff damage buff ระยะ แล้วก็ buff เลือดให้ตัวละครในทีมอีกเนาะทำให้ตัวละครเราโดนลบยากขึ้น เพราะว่ายุคหลังๆมามอนมันสามารถตีตัวละครเราได้แล้วไง ถ้ามีตัวนี้ไปก็ฟาร์มเงินก็ได้ไหมได้ครั้งละ สองหมื่นห้าพันแล้วนะ อันนี้ใส่ buff มานะ buff buff ทองสามเนาะ buff คู่ตัวมันอยู่แล้วกับตัวเงิน แล้วก็นี่เพิ่ม damage skill กดเพิ่ม damage เพิ่มระยะเพิ่มเลือด โอ้โหสบายตัวละครเราไม่โดนลบหรอก ตัวเงินที่ดีมากก็แทรกทุกตัวเนาะแทรกทุกคลิปเลยเพราะว่าไม่อยากไปทำแยกเนาะก็ถึงบอกว่ามันดีจริงๆนะตัวนี้อ่ะดูระยะการโจมตีกันดีกว่า เป็นลายเหมือนเดิมเนาะแล้วก็วงค่อนข้างที่จะใหญ่มากเลยเนาะเท่าที่ดูถึงนู่นเลยอะถ้าเกิดอัพตันเนาะตีส่วนใหญ่จะเป็นลายหมดเลยพวกนี้ตัวละครเฮ้ยตัวนี้ตีเร็วนะ สี่จุดสี่ วิอัพลงเหลือ สี่จุดสอง ระยะค่อนข้างโอเคอยู่ขั้นแรกแต่มันเป็นลายนี่สิมันต่อยหรือว่ามันทำอะไรอ่ะมันเหมือนมีคลื่นพลังอยู่ตรงมอนอ่ะชุบชุบชุบแบบรัวๆดูปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่ะหายไปเรียบร้อยอ่ะอัปเกรดกันเลยดีกว่าจะได้ไม่ช้าเนาะเพราะว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรมากเท่าไหร่เนาะนู่นนะขั้นสี่นู่นแหละส่วนใหญ่ก็จะลดเวลาการโจมตีเอ้ยมันเวลาการโจมตีมันลดลงด้วยนะดูดิเหลือสี่วิแล้วถ้าเกิดอัพขั้นต่อไปอ่ะเนี่ยเวลาการโจมตีลดลงแสดงว่ามันต้องมี skill ที่ทำให้ตัวมันตีเร็วขึ้นด้วยแน่ๆอ่ะไปปุ๊บเพิ่ม damage เพิ่มระยะไอ้ส่วนเวลาการโจมตีน่าจะเป็นแบบ passive ของมันเองแหละไม่น่าใช่แบบเรื่องการอัปเกรดหรอกอ่ะบ้าเนี่ยไอ้ปะมันเหลือ สามจุดแปดละขั้นที่สามอ่ะต่อไปขั้นที่สี่นะครับผมนี่รูปแบบการโจมตีเปลี่ยนไปเวลาการโจมตีเพิ่มขึ้นแล้วก็ระยะกว้างขึ้น damage แรงขึ้นแต่ต้องดูว่าเป็นแบบไหนเป็น full หรือว่าเป็นอะไรเนาะอ่ะลองดูกว้างๆเลยเนาะปึ๊บโอเคเป็นลายเหมือนเดิมอาจจะต้องเลือกที่ยืนให้ดีก่อนเนาะเลือกที่ยืนให้ดีเป็นการกระโดดเข้าไปต่อยใช่ไหมอ๋อวิ่งเข้าไปต่อยมันวิ่งนะดูดีๆมันวิ่งแต่ว่ามันไม่ล็อกตัวตามไปดิเนี่ยเห็นปะมันวิ่งเข้าไปต่อยอ่ะโอเคน่าไม่น่ามีอะไรแล้วแหละน่าจะเพิ่มแค่ damage กับเพิ่มระยะเฉยๆประมาณนี้อ่ะขั้นสิบระยะประมาณนี้โอ้โหก็สุดอยู่นะสุด map อยู่มันมี skill เพิ่มระยะไหมเนี่ยทำไมรู้สึกเหมือนมันกว้างกว่าตอนแรกเนาะโอเค damage อยู่ที่ประมาณสองล้านแล้วก็ตีเร็วขึ้นเรื่อยๆด้วยน่าจะเป็น passive มันแหละอ่ะเราไปดู passive กันเลยดีกว่าจะได้รู้เนาะอ่ะ passive แรกนะครับผมไม่สามารถถูก stun ได้เนาะตัวนี้คือการ stun แน่นอนได้โจมตีตลอดไม่มีปัญหาเนาะและการโจมตีปกติแต่ละครั้งเนาะจะเพิ่มความแรงของ skill เนาะเพิ่มครั้งละ สองเปอร์เซ็นต์ สูงสุด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือปล่อยให้มันตีไปเรื่อยๆจนครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนเนาะแล้ว skill กดจะจะแรงขึ้นอืมโจมตีธรรมดาคือไปเพิ่ม skill damage เนาะก็คือถ้าวางปุ๊บแล้วกดเลยไม่คุ้มต้องวางแล้วให้มันได้ตีก่อนให้มันได้ตีก่อนประมาณห้าสิบครั้งปะมันบอกว่าครั้งละ สองเปอร์เซ็นต์ จนครบร้อยอ่ะก็ให้มันตีครบห้าสิบครั้งเนาะตั้งตั้งแต่ wave แรกๆให้มันฟาร์ม damage ของมันเองไปก่อน passive ที่สองเนาะก็คือการโจมตีแต่ละครั้งนะครับผมจะช่วยลด cooldown ลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนาะโดยจะลดได้สูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะโอ้โห ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะถือว่าเยอะมากแล้วถ้าเกิดไปเล่นกับตัวอื่นที่มันช่วยลดอีกก็คือดีเลยตีเร็วมากอันนี้น่าจะสุดแล้วปะสี่วิก็น่าจะเหลือสองวิปะน่าจะเหลือสองวิมันต้องตีให้ครบห้าสิบครั้งอะ น่าจะได้อีกน่าจะได้อีกหน่อยน่าจะได้อีกหน่อยน่าจะเหลือประมาณ สองจุดสอง คิดว่าน่าจะเหลือประมาณ สองจุดสอง วิก็น่าจะเร็วมากถี่มากเนาะเราก็จะได้เก็บชาร์จไวขึ้นด้วยเก็บชาร์จ skill เนาะ อ่ะเราไปดูเรื่อง skill กดกันดีกว่า skill กดนะครับผมนี่เลย skill กดนะครับผมก็คือปลดปล่อยการโจมตีต่อเนื่องทั้งแผนที่เนาะก็คือนั่นแหละ all map นั่นแหละเนาะ buff เพิ่ม damage บวก ห้าร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในระหว่างที่ทำการโจมตีอยู่อ๋อ boost damage ห้าเท่าเนาะถ้าเกิด ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะเป็นห้าเท่าปะใช่ไหมหรือหกเท่าอ่ะลองกดดูก่อนถ้าเกิดห้าเท่าก็น่าจะเป็นหนึ่งเป็น สิบ เอ็ม พอดีอ่ะถ้าเกิดเป็นห้าเท่าก็ สิบ เอ็ม พอดีเนาะอ่ะลองกดดู skill สวยไหมปุ๊บโอเคประมาณ สิบ เอ็ม เนาะเกือบ สิบ เอ็ม ได้อยู่โอ้ทั้ง map แล้ว skill โคตรเร็วอะชุบอ่าเรียบร้อยดีไม่ยืดเยื้อดีเนาะก็กดทีเดียวจบเรื่องเงียบมอนหายหมดเนาะก็จะประมาณนี้เนาะตัวอย่าง perfect sperm เอ้ยอ่ะนี่นะก็โอเคอยู่นะสำหรับ perfect cell เนาะร่างแบบร่างสมบูรณ์นะวิวัฒนาการสมบูรณ์ละ perfect evolution อ่าใครสนใจชอบยังไงก็ไปจัดจัดกันได้นะครับผมตัวนี้ หรือว่าจะเป็นสายสะสมเพื่อปลดเขาเรียกอะไรอะ index ก็ได้นะเพื่อจะได้รับ reroll เนาะก็โอเคอยู่เพราะว่าทุกตัว skill แรงหมดเลยแล้วก็มีแบบลูกเล่นของมันทุกตัวเนาะอ่ะก็จะประมาณนี้ใครสนใจนะครับผมก็สามารถทักเพจได้เนาะหรือว่าหาที่ฟาร์มอะไรเงี้ยที่ดูแลทุก ไอ ดี นะครับผมไม่ต้องห่วงเนาะคลิปตอบแชททำคลิปพี่ก็ดูแลคนเดียวหมดทุกที่นะบางทีอาจจะตอบช้าบ้างหรือบางทีออกไปทำธุระข้างนอกอาจจะมีแบบตอบช้าบ้างเนาะบางครั้งเนาะแต่เกิดว่างปุ๊บก็คือตอบเลยไม่ต้องไม่ต้องห่วงนะครับผมไปแล้วครับผมเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าเดี๋ยวยังไงขอไปตัดคลิปก่อนละกันเพราะว่าอาจจะลงรวดเดียวเลยเนาะคลิปนี้ก็จะเป็นตัวที่ห้าพอดีส่วนตัวเงินอาจจะไม่มีนะเพราะว่าตัวเงินแทรกทุกคลิปเลยก็แนะนำให้หาติด ไอ ดี กันไว้ด้วยเพราะว่าของเขาดีนะของเขาดีจริงห้ามพลาดเด็ดขาดไปแล้วครับผมบ๊ายบาย